สวัสดีครับ อันนี้เป็นอ่างน้ำมันเครื่อง Toyota Fortuner นะครับ ประมาณปี 2017 ประมาณนี้ครับ มีปัญหาคือ มีน้ำมันเครื่องหยดพื้นนะครับ ก็ตรวจสอบแล้วเป็นที่เนี่ย อ่างน้ำมันเครื่องมันผุ อย่างเงี้ยครับ เลยทำให้น้ำมันเครื่องมันหยดออกมานะครับ ก็ คันนี้ข้อมูลคร่าวๆคือใช้งานอยู่ใกล้ทะเลนะครับ มีการลุยน้ำกร่อยบ่อยๆนะครับ มันจะผุ จนทะลุออกมาเลย นี่ครับ แต่ก็มีวิธีป้องกันนะครับ คือปกติอ่างใหม่ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ อ่างใหม่มันจะมีแผ่นโฟมตัวนี้ นี่คือของใหม่นะครับ ถ้ารถที่ใช้งานพื้นที่น้ำกร่อยน้ำเค็มนะครับ ให้เอาโฟมตัวเนี้ย ออกไปเลย เพราะเนี่ยสังเกตบริเวณที่ผุนะครับ เนี่ยพื้นที่ที่ผุเนี่ยส่วนมากมันจะอยู่ติดกับโฟมพวกเนี้ย คือโฟมตัวนี้เวลามันมีอายุปุ๊บมันจะกลายเป็นว่ามันไปอมน้ำ นะครับ โดยเฉพาะพวกน้ำเค็มน้ำกร่อยนะครับ มันก็เลยทำให้แบบ เกิดสนิมเกิดการกัดกร่อนได้นะครับ ก็ แนะนำให้แกะมันออก นะครับ ก็เหลือไว้อย่างเงี้ยมันจะไม่ผุเนี่ยครับ ส่วนที่ไม่มีโฟมส่วนอื่นทั่วๆไปเนี่ยไม่มีนะครับ จะผุแค่บริเวณที่โฟมอยู่ ซึ่งก็คือประมาณนี้ดูอีกรอบนึง นี่ ข้างใต้โฟมเนี่ยผุหมดเลย วิธีป้องกันของเราก็คือเอาโฟมออก เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ แม้แต่รถใหม่รถป้ายแดงหรือว่ารถยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใช้งานแบบ พื้นที่ใกล้ทะเลหรือต้องลุยน้ำบ่อยๆครับ เอาออกดีกว่าครับ ได้ไม่คุ้มเสีย ตัวนี้ มันน่าจะเป็นพวกโฟม เก็บเสียงเก็บอุณหภูมิอะไรพวกนี้ซึ่งมันไม่ได้แบบ ช่วยอะไรขนาดนั้นนะครับ ดูแล้วมันจะเป็นโทษมากกว่านะครับ ก็ฝากกันไว้ครับผม ก็ เดี๋ยวเจอเคสอะไรใหม่ๆก็มาแชร์กันนะครับ ก็ มีกันเป็นประจำนะครับ ถ้ายังไงก็ ฝาก กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรก็ได้ติดต่อกันได้ รับความรู้จากกันไปนะครับผม สวัสดีครับ